สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแหม่มนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย หกสิบแปด นะคะลูกค้า วันนี้นะคะแหม่มจะพามาพบกับอาณาจักรรถยนต์นะคะ รถคัดเกรดนะคะ ที่นะคะเพชรยนต์ค่ะรถของเรานะคะมีให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูนะคะอาณาจักรรถกันดีกว่าค่ะ ตามแหม่มมาเลยค่ะ ค่ะเรามาพบกับอาณาจักรรถเราเลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าเรานะคะจะมีรถเก๋งนะคะอีโก้คาร์นะคะหรือว่าจะเป็นรถตู้นะคะ บริษัทของเรานะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันนะคะ ลูกค้ามาดูนะคะบรรยากาศนะคะในร้านของเรานะคะ ลูกค้าลูกค้านะคะ แวะเวียนมาทุกวันนะคะ ลูกค้า ร้านของเรานะคะเปิดทุกวันนะคะ เวลา เก้าโมงเช้านะคะถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ ลูกค้าไม่มีวันหยุดราชการนะคะ ลูกค้า จะบอกว่ารถเรานะคัดเกรด เอ ทุกคันนะคะ ลูกค้า เรามาดูในส่วนนะคะของห้องการเงินของบริษัทของเรานะคะ ลูกค้าภายในนะคะลูกค้าจะมีนะคะพนักงานต้อนรับนะคะสวยๆสาวๆสวยๆนะคะต้อนรับนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาไปดูในส่วนของห้องจัดไฟแนนซ์กันบ้างดีกว่านะคะ ลูกค้า อ่าเรามาดูนะคะในห้องของห้องจัดไฟแนนซ์นะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าเรามีที่รองรับนะคะ ลูกค้าที่จะมาจัดไฟแนนซ์กับเรานะคะและมีน้ำดื่มนะคะ บริการนะคะลูกค้ายังไม่พอนะคะลูกค้าเรานะคะยังมีนะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นกาแฟโอวัลตินนะคะ เรามีพร้อมให้บริการนะคะลูกค้า และยังไม่พอนะคะ ตอนนี้โควิดนะคะ ของเราร้านเรามีการนะคะลูกค้ามีน้ำยานะคะมีแอลกอฮอล์นะคะเจลนะคะ ที่วัดอุณหภูมินะคะ ลูกค้าปลอดภัยแน่ค่ะระหว่างลูกค้าที่มาใช้บริการนะคะ ลูกค้า ในส่วนนะคะที่รับรองของลูกค้าด้านหน้านะคะ ลูกค้า บรรยากาศร่มรื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะพานะคะไปดูนะคะ ที่ทำงานของเซลล์กันบ้างดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นที่ทำงานนะคะของเซลล์เพชรยนต์นะคะ ลูกค้าบรรยากาศนะคะ ในออฟฟิศนะคะของเรานะคะ ลูกค้า ค่ะ จะมีเซลล์ที่นี่จะมีแต่คนหน้าตาดีๆนะคะสวยๆนั้นเลยนะคะลูกค้า
แมนนะคะ
อ๋อแนนใช่ไหมคะ
รถแต่งเหรอ โอ้รถ ใช่พี่
สำหรับคันนี้นะคะ เราเตรียมที่จะรอปล่อยให้กับลูกค้านะคะรุ่งวันนี้นะคะลูกค้ามารับประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะรถรถเพชรยนต์นะคะของเราคัดเกรดทุกคันนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะสามารถนะคะลูกค้า walk in เข้ามาได้ที่เพชรยนต์นะคะ หรือนะคะจะเข้าไปดูนะคะในช่อง YouTube เพชรยนต์นะคะ อัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ ลูกค้า หรือนะคะจะโทรมาที่เบอร์แหม่มนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง หก สาม นะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ